เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ต่อเนื่องให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยังแต่ยังก็เริ่มเสียนะ วาง ภาระหน้าที่การงานทางสมมุติเราก็วางมาแล้ว น้อมกายเข้ามาในวัดเราก็เข้ามาถึงแล้ว ทีนี้การสร้างความรู้สึกตัวให้ต่อเนื่องตรงนี้แหละเราต้องพยายามสร้างขึ้นมาแล้วก็พยายามทำให้ต่อเนื่อง ให้เกิดความเคยชินตั้งแต่ตื่นขึ้นโน่นตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ นั่งตามสบายวางกายให้สบายไม่ต้องพนมมือ หลวงพ่อเพียงแค่เล่าให้ฟังพวกท่านจงน้อม เข้าไปดูรู้อยู่ที่กายที่กายของตัวเราเอง ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ อันนี้เป็นแค่เพียงอุบาย เป็นแค่เพียงการกระตุ้นความรู้สึกให้ชัดเจน เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ขาดการสังเกตขาดการวิเคราะห์ ขาดการทำความเข้าใจทั้งที่ใจก็ปรารถนาอยากจะ รู้ธรรมอยากจะรู้อยากจะได้บุญอยากจะละกิเลส ความปรารถนาความอยากความเกิดของใจเขาปิดกั้นตัวเขาเอาไว้หมด เพียงแค่การเกิด เขาหลงเขาหลงมานานเขาถึงเกิดเกิดมาสร้างภพ ของมนุษย์มีขันธ์ห้ามีวิญญาณเข้ามาครอบครอง มีขันธ์ห้าเข้ามาปกปิดเอาไว้อย่างมิดชิด เพียงแค่ภพของมนุษย์ที่เรามองด้วยตาเนื้อ เราต้องอาศัยปัญญาของพระพุทธองค์ จึงจะเข้าถึง ความเกิดความดับเห็นการเกิดเห็นการดับของจิตวิญญาณ โดยการสร้างความรู้ตัวเน้นลงอยู่ที่กายของเราให้ได้เสียก่อนแล้วก็ให้ต่อเนื่อง อย่าไปเกียจคร้าน ศรัทธาบารมีส่วนอื่นนั้นพากันสร้างกันมาดี แต่กำลังสตินิด มีน้อยนิด ไม่ค่อยจะสร้างถึงสร้างขึ้นมาก็ไม่รู้จักเอาไปใช้ เอาไปวิเคราะห์ให้ได้ทุกเรื่อง เราต้องเจริญสติเข้าไปรู้เหตุรู้ผลเห็นการเกิดการดับของวิญญาณในกายของเรา เห็นอาการของวิญญาณในกายของเรา ซึ่งเรียกว่า แยกรูปแยกนามส่วนรูปส่วนนาม ส่วนรูปทำหน้าที่อย่างไรส่วนนามทำหน้าที่อย่างไรมีอยู่ในกายของเราหมดพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไรเราต้อง ทำความเข้าใจให้ถึงความหมายนั้นๆปรากฏขึ้นที่ใจของเรามีเรื่องเดียวเท่านั้นแหละ คือเรื่องทำใจของเราให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ก่อนที่จะหมดลมหายใจก่อนที่ธาตุขันธ์จะแตกจะดับ นอกนั้นก็เป็นเรื่องการอนุเคราะห์ประโยชน์ในระดับของสมมุติเพื่อยังสมมุติให้อยู่ดีมีความสุขถึงวาระเวลาก็ต้องได้วาง แม้แต่กายของตัวของเราเองก็เป็นก้อนสมมุติเราก็ต้องได้วางแต่เราต้องให้รู้ก่อนก่อนที่จะถึงเวลานั้น มองเห็นหนทางเดินของตัวเราว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่ได้กลับมาเกิดกันอย่าไปเบื่อหน่ายในการทำความเข้าใจอย่าไปเกียจคร้านในการทำความเข้าใจอยู่คนเดียวเราก็ทำความเข้าใจกับชีวิตของเรากับความเป็นอยู่ของเราอะไรเราขาดตกบกพร่อง เราก็รีบแก้ไขเสีย อะไรไม่ดีเราก็ทำให้มันดีเสีย ใจวิเวกใจไม่เกิดเป็นอย่างไรใจที่สะอาดเป็นอย่างไรใจที่ ปราศจากกิเลสเป็นอย่างไรคำว่าสมาธิ เป็นอย่างไรสมาธิอยู่ในระดับไหนสมาธิที่ปราศจากกิเลสสมาธิที่ที่ที่ใจไม่เกิด สมาธิที่ ข่มเอาไว้ สมาธิที่ด้วยการปล่อยการวางการทำความเข้าใจ ทุกเรื่องมีเหตุมีผลหมดเหตุผลภายในทางด้านนามธรรมก็ก็มีเหตุผลทางโลกธรรมทางสมมุติก็มี โลกธรรมก็อาศัยกันอยู่เราต้องศึกษาให้ละเอียดในกายของตัวเรา พระพุทธองค์ท่านก็สอนเรื่องชีวิตของเรานี่แหละไม่ได้สอนเรื่องอะไรแต่พวกเรานั้นมีตั้งแต่ แสวงหามาทับถมดวงใจของตัวเราเองจนมากขึ้นมากขึ้นจน จนปิดเอาไว้เสียมิด เราก็ต้องมาขัดมาเกลามาแก้ไขจนกว่าจะกลับคืนสู่สภาพเดิมคือความสะอาดความบริสุทธิ์ ความไม่เกิด เกิดในกายเนื้อเราก็เกิดมาแล้ว บริหารเขาไปจนกว่าเขาจะแตกจะดับ เขาแตกดับแล้วเราก็เหลือตั้งแต่ส่วนวิญญาณตราบใดที่ยังวิญญาณยังเกิดอยู่เขาก็ต้องเกิด ถ้าเราละได้ดับได้ทำความเข้าใจได้เขาก็ไม่เกิด ก็ต้องพยายามเอาไม่ว่าพระวายมวชีจงพยายามทำของยากให้เป็นของง่าย จากของง่ายก็จะง่ายยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งโลกทั้งธรรม ต้องเอื้ออาศัยกันอยู่ก็ต้องพยายามกันอ่าสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนกัน แล้วก็ให้ต่อเนื่อง ให้เชื่อมโยง ให้ต่อเนื่องกันสักคืบสักนาทีสองนาทีก็ยังดีดีกว่าไม่ทำ พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปศึกษาทำความเข้าใจต่อให้รู้ทุกอิริยาบถ